ครับมาดูโฉมคันนี้ครับอืมนี่ครับขวัญใจวัยรุ่นครับผม ทรงอะไรครับนี่โอ้ยทรงอะไรไม่รู้หรอกครับนี่ครับแต่จะเรียกเลยครับนี่ฮะ นะฮะ อยู่ที่บ้านเนี่ยเรียกว่าทรงปั้นหำตากครับทรงนี้ครับทรงปั้นหำตากนะครับเนี่ยฮะอ่าสวยเช้งมับนะฮะ โช้คเบิกใหม่ครับล้อเบิกใหม่ครับอืมนี่ฮะเปิดเทอมนะฮะโซ่สเตอร์เบิกใหม่ครับอืม นี่ฮะ ถูกใจวัยรุ่นแต่ไม่ถูกใจแม่ครับตรงนี้ฮะครับผมพิกัดร้าน เค เอ็ม Motor ไพขลานะครับแวะมาดูแวะมาชมกันได้นะครับนี่ฮะ อืมมาลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับบรรยากาศตอนกลางคืนฮะนี่ฮะ นี่ดูรายละเอียดกัน ชัดๆไปเลยฮะนี่เดี๋ยวฟังเสียงครับ วันนี้ถ่ายคนเดียวครับเพิ่งเปิดร้านได้สามวันครับ อ่า นี่ฮะ ตัวนี้ครับเป็นตัวโชว์ซื้อก็ขายครับนะฮะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ เค เอ็ม Motor ไพขลาครับตรงยูเทิร์นก่อนถึงธกส ติดประปานะครับมองมาเลยครับติดประปาครับ นี่ สวยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ